สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในคลิปนะคะที่ต้องสอนโดยใช้คลิปเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะสอนไม่ทันนะคะก็เลยทำเป็นคลิปเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ ทบทวนย้อนหลังด้วยนะคะอ่ะ มาดูเลยนะคะที่เราติดค้างกันไว้ ครั้งที่แล้วเนาะก็คือเรื่องของขนาด อะตอม เมื่อครั้งที่แล้วก่อนจะจบคลิปเนาะก็ได้พาทำเรื่องขนาดอะตอมไปนิดนึงอ่ะวันนี้มาทวนนะคะสมมุติว่ามีธาตุอยู่ มี A ธาตุ A ธาตุ B ธาตุ C ธาตุ D แล้วก็ธาตุ F นะคะธาตุ A มีเลขอะตอมสามสิบเอ็ด B มีเลขอะตอม สิบเจ็ด C มีเลขอะตอม ห้าสิบห้า D มีเลขอะตอม เก้า แล้วก็ F มีเลขอะตอม สอง อ่ะแล้วเขาถามว่า จงเรียง ขนาดอะตอม จากใหญ่ ไปเล็ก ให้เราเรียงขนาดอะตอมจากใหญ่ไปเล็ก ถ้าหนูเจอ A B C D F E ไปไหนเออ E ไม่มีนะคะ ห้าตัวเนี้ยแล้วเขากำหนดเลขอะตอมมาให้ มอไซค์วิ่งผ่านอ่ะวิธีการนะคะเด็กๆจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอน มันไม่ไปไหนนะการจัดเรียงอิเล็กตรอนอยู่กับเราเสมออ่ะ หนึ่งนาทีจัดเรียงเลย กดหยุดไว้รอนะคะอ่ะพอจัดเรียงเรียบร้อยแล้วลองเช็คความถูกต้องนะคะ A สามสิบเอ็ด เราจะจัดเรียงได้สอง แปด สิบแปด แล้วก็สาม เด็กๆลองจัดเรียงด้วยตัวเองก่อนนะมันจำเป็นจะต้องใช้นะคะอ่ะสิบเจ็ดจัดเรียงได้สอง แปด เจ็ด ห้าสิบห้าเลขเยอะนิดหนึ่งจัดเรียงได้สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด หนึ่ง เก้าจัดเรียงได้สอง เจ็ด ตัวสุดท้ายสองจัดเรียงได้สอง เวลาที่เราจะเปรียบเทียบขนาดอะตอม เราจะเห็นว่าถ้าดูนะคะ A เนี่ยมีระดับพลังงานเท่ากับสี่ ระดับพลังงานจำได้ไหมก็อันนี้นะคะสอง สาม สี่อันนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม C ก็จะมี สอง สาม สี่ ห้า หกเนี้ยค่ะอันนี้คือระดับพลังงาน อันที่ระดับพลังงานเยอะ ถ้าเราวาดนะคะ อย่างเช่น A เนาะ A อันนี้คือนิวเคลียส ระดับพลังงานที่หนึ่ง ระดับพลังงานที่สอง ระดับพลังงานที่สาม ระดับพลังงานที่สี่ มันก็จะมีวงของอิเล็กตรอนเนี่ย สี่ชั้น สี่ระดับพลังงาน อ่ะ นั่นหมายความว่า ถ้ามันมีระดับพลังงานเยอะๆ ขนาดของมันก็จะใหญ่ เนาะ อันไหนที่ระดับพลังงานเยอะ อันนั้นขนาดก็จะใหญ่ อ่ะ จาก A B C D แล้วก็ F นะคะ ตัวที่ขนาดจะใหญ่ที่สุด ก็คือ C เพราะว่า C เนี่ยมีระดับพลังงานตั้ง หก ระดับพลังงาน อ่ะ C ไปแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็น A นะคะ A มี สี่ ระดับพลังงาน ถัดจาก A นะคะ ระดับพลังงานก็จะเป็น สาม ระดับพลังงานก็คือ B แล้วก็ ขนาดใหญ่กว่าระดับพลังงาน สอง ก็คือ D แล้วก็ สุดท้ายคือ F ขนาดเล็กที่สุด เนาะ ถ้าเราจะวาดแบบจำลองอะค่ะ F เนี่ยมันมีแค่ระดับพลังงานเดียว มันก็มีแค่ชั้นเดียว แต่ถ้าเป็น D เนี่ย D มันมีสองระดับพลังงาน เห็นไหม มันก็ใหญ่กว่าแล้ว ถ้าเป็น B B มันมีสามระดับพลังงาน หนึ่ง สอง สาม ขนาดก็จะใหญ่กว่า เนาะ ยิ่งมันมีสี่ระดับพลังงาน ห้าระดับพลังงาน หกระดับพลังงาน ขนาดก็จะใหญ่ขึ้น อืม อันนี้กรณีที่มันอยู่กันคนละระดับพลังงาน หรืออยู่กันคนละคาบ อันไหนที่คาบสูงหรือระดับพลังงานสูง ขนาดก็จะใหญ่ อ่ะ ทีนี้ลองมาดูกรณีที่ถ้ามันอยู่ระดับพลังงานเดียวกันบ้าง อ่ะ ถ้าจดไม่ทันหนูก็กดหยุดนะคะ แล้วก็จดตาม อ่ะ เอากรณีนี้บ้าง เอาธาตุ X Y แล้วก็ Z X มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเจ็ด Y มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด แล้วก็ Z มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบห้า เอาอีกตัวละกัน A ละกัน A มีเลขอะตอมเท่ากับ เอ่อ ยี่สิบ เขาถามว่า จงเรียง ลำดับ ขนาดอะตอม จากใหญ่ไปเล็ก เหมือนเดิมให้เรียง ถ้าหนูเจอเรียงลำดับเรียงลำดับนะคะ เขาให้ธาตุแล้วให้เลขอะตอมมา อันดับแรกเลย เด็กๆจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ จัดไป จัดเรียงด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยดูเฉลย นะคะอ่ะ หลังจากจัดเรียงได้แล้วดูซิว่าเราจัดเรียงได้ถูกหรือเปล่า x ก็จะเป็น สอง แปด เจ็ด y ก็จะเป็น สอง แปด หนึ่ง z ก็จะเป็น สอง แปด ห้า a ก็จะเป็น สอง แปด แปด สอง จัดเรียงขนาดอะตอมจากใหญ่ไปเล็ก ระดับพลังงานที่มากที่สุดก็คือ A เห็นไหม A มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตั้งสี่ระดับพลังงาน ฉะนั้น A เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลย ใหญ่ที่สุด ปัญหาเกิด X Y และ Z มันอยู่ระดับพลังงานเดียวกัน มันอยู่ระดับพลังงานที่สามทั้งหมดเลย แล้วอย่างเงี้ยอะไรจะใหญ่อะไรจะเล็ก อ่ะ แม่เพิ่มเติมข้อมูลให้นะคะ อันนี้จดเพิ่ม กรณีที่ ถ้า อยู่ระดับ พลังงานเดียวกัน ถ้าอยู่ระดับพลังงานเดียวกัน เลขอะตอม มาก จะมีขนาด เล็ก อีกรอบ ถ้ามันอยู่ระดับพลังงานเดียวกัน เลขอะตอมมาก จะมีขนาดเล็ก อ่ะ ดูเลย เลขอะตอมดูตรงไหน เลขอะตอมก็ดูข้างล่างตรงนี้นะคะ เลขอะตอมมากมีขนาดเล็ก แสดงว่าอันไหนที่มีเลขอะตอมน้อยๆ มันจะมีขนาดใหญ่ X Y Z ตัวที่เลขอะตอมน้อยที่สุด คือ สิบเอ็ด แสดงว่า Y จะใหญ่ที่สุดในบรรดา X Y และ Z ถัดมานะคะ ก็คือ Z แล้วสุดท้ายนะคะ เลขอะตอมเยอะมากๆ ขนาดของนางก็เลยจะเล็กคือ X เราต้องจำคำว่า ถ้าเลขอะตอมมากจะมีขนาดเล็ก อันเนี้ยกรณีที่อยู่ระดับพลังงานเดียวกันนะคะ ใช้ในกรณีที่อยู่ระดับพลังงานเดียวกัน อ่ะ จดเลยค่ะ ทีนี้แม่จะอธิบายเหตุผลว่าทำไมขนาดของเขาถึงเล็กนะคะ อ่ะ นึกภาพดู เวลาเราวาดแบบจำลองอะตอมเนาะ ข้างในเนี่ยที่เป็นประจุบวกหรือนิวเคลียส อันนี้นะคะคือนิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนนะคะอยู่ข้างนอก อิเล็กตรอนมันก็จะอยู่เป็นแบบเป็นชั้นๆ ทีเนี้ยประจุในนิวเคลียสมันจะบอกโปรตอนกับเรา โปรตอนหาได้จากไหน โปรตอนก็หาได้จากเลขอะตอม นั่นหมายความว่าถ้าโปรตอนหรือประจุในนิวเคลียสหรือเลขอะตอมเนี่ยมันเยอะ มันก็จะดึงอิเล็กตรอนเนี่ยเข้าหาตัวมาก มันก็จะดึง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 เข้าหาตัว แรงดึงมันจะเยอะมาก อะตอมมันก็จะมีขนาดเล็กลง เล็กลง เล็กลง เนาะ แต่ถ้าประจุในนิวเคลียสน้อย หรือโปรตอนน้อย หรือเลขอะตอมน้อย แรงดึงมันก็จะน้อย อะตอมก็จะมีขนาดใหญ่ อันเนี้ยคือคำอธิบายตามหลักวิชาการเลย ถามว่าหนูจำได้ไหม ไม่รู้ แต่ตรงนี้ต้องจำ ถ้าอยู่ระดับพลังงานเดียวกัน เลขอะตอมมากจะมีขนาดเล็ก ถ้าแปลกลับเลขอะตอมน้อยก็จะมีขนาดใหญ่ แค่นั้นเองอ่ะ น่าจะได้นะคะ งั้นเราลองไปเปรียบเทียบขนาดอะตอมอีก ขนาดอะตอมนะคะ จงเรียง ลำดับขนาดอะตอม จากใหญ่ ไปเล็ก A B C D E เอาเลขง่ายๆ เลขที่เจอบ่อยๆนะคะ สิบเก้า A สิบเก้า B สามสิบห้า C สิบเอ็ด D นึกไม่ออกเอาอะไรดี เอ่อ แปดละกัน E ห้าสิบ สาม อ่ะ ห้าตัว เขาให้เรียงลำดับขนาดอะตอมจากใหญ่ไปเล็ก สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรก ก็คือจัดเรียงอิเล็กตรอน จัดไปเลยค่ะ พอจัดเสร็จแล้วนะคะ ดูซิว่าจัดถูกไหม อ่า ดูนะคะ สิบเก้า จัดเรียงก็จะเป็น สอง แปด แปด หนึ่ง สามห้า ก็จะเป็น สอง แปด สิบแปด เจ็ด สิบเอ็ด ก็จะเป็น สอง แปด หนึ่ง แปด ก็จะเป็น สอง หก ห้าสิบสาม สอง แปด สิบแปด สิบแปด เจ็ด ข้อสุดท้ายไม่มั่นใจ ยี่สิบแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม โอเค ถูกต้อง อ่ะ เรียงลำดับเลยค่ะ จากใหญ่ไปเล็ก อันไหนระดับพลังงานมากที่สุด อันนั้นแหละขนาดใหญ่สุด อ่า อันแรกเลย อ่ะ หนูเรียงก่อน เรียงก่อนดูเฉลย A B C D E อะไรใหญ่ อะไรเล็ก อ่ะ เฉลยนะคะ ระดับพลังงานสูงสุดก็คือ E แสดงว่า E เนี่ยขนาดใหญ่ที่สุด ต่อมาก็คือระดับพลังงาน เท่ากับ สี่ เนาะ แต่ระดับพลังงานเท่ากับ สี่ เนี่ยมันมีสองอันก็คือ A กับ B ถ้าเลขอะตอมมาก ขนาดจะเล็ก แสดงว่า A ใหญ่กว่า B ก็จะเป็น A ใหญ่กว่า B เนาะ B เนี่ยเลขอะตอมมัน สามสิบห้า ขนาดก็จะเล็กกว่า อ่ะ C กับ D เรียงง่ายเพราะอยู่คนละระดับพลังงาน B แล้วก็จะเป็น C แล้วก็ D เรียงลำดับขนาดอะตอมจากใหญ่ไปเล็กก็จะได้ E เนี่ยใหญ่ที่สุด ถัดมาก็คือ A ถัดมาก็คือ B แล้วก็ C แล้วก็ D อ่า อันนี้คือขนาดอะตอม ต่อมา น่าจะได้แล้วนะคะ ถ้าหนูเข้าใจขนาดอะตอมแล้ว ขนาดไอออนก็จะง่ายขึ้น ขนาดไอออน คำว่าไอออนก็คือมีประจุนะคะ มันก็จะมีตัวที่เป็นประจุบวกกับประจุลบ ตัวอย่างนะคะ ประจุบวกก็เช่น Na บวก Ca สองบวก อันนี้คือประจุบวก ถ้าเป็นประจุลบนะคะ ก็อย่างเช่น โอ สองลบ เอ่อ ฟลูออรีน หนึ่งลบ ค่ะ สิ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้ ถ้ามันเป็นประจุบวก รับหรือจ่ายอิเล็กตรอน บวก เลิกลากกันละ บวกก็คือจ่ายอิเล็กตรอน ประจุลบนะคะ ประจุลบ ก็คือมันรับอิเล็กตรอนเข้ามา อ่ะ ถ้าหนูรู้ว่าบวกจ่ายอิเล็กตรอน ลบรับอิเล็กตรอน จบแล้วชีวิตของเราทำได้แล้ว อ่ะ การเปรียบเทียบให้ยึดหลักเหมือนขนาดอะตอมเลย ตัวอย่างเช่น ธาตุ A มีเลขอะตอม สิบสาม ประจุเป็น สาม บวก เป็นไอออนนะคะ เอ่อ B มีเลขอะตอมเป็น สิบแปด อันนี้เป็นปกติไม่มีไอออน C มีเลขอะตอม เอ่อ สิบหก สอง ลบ นะคะ A B C D D เท่ากับ ยี่สิบ แล้วกันเอาแบบไม่มีประจุ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ E A B C D E E นี่เอาสัก สิบเอ็ด แล้วก็มีประจุเป็น หนึ่ง บวก อ่ะ สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือจัดเรียงอิเล็กตรอน จัดไปเลยค่ะ อย่าลืมนะ บางตัวมันมีประจุบวกประจุลบด้วย ตัวไหนที่ไม่ใส่ประจุก็คือจัดเรียงปกติ แต่ตัวไหนที่มีประจุต้องรับและจ่ายให้เรียบร้อย จัดเสร็จยัง <laughs> ยังจัดไม่เสร็จหรอก กดหยุดนะ แล้วจัดต่อเลย อ่ะ จัดให้นะ แม่เอาแบบสำเร็จนะคะ สิบสาม แต่ประจุเป็นสามบวก จัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเป็น สอง แปด อย่าถามนะว่า ทำไมเป็น สอง แปด คะ จริงๆแล้วมันคือ สอง แปด สาม ประจุเป็น สามบวก สามบวกก็คือจ่ายอิเล็กตรอนไป สาม อิเล็กตรอน จ่ายไป สาม ใช่ไหม เราก็จ่ายไป โอเคนะ เอาแบบสำเร็จนะคะ บี สิบแปด จัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเป็น สอง แปด แปด ซี สิบหก มีประจุ สองลบ ก็ได้ สอง แปด แปด ดี ยี่สิบ สอง แปด แปด สอง อี สิบเอ็ด ก็จะเป็น สอง แปด แล้วเราก็เอาเลขที่ได้จากการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยมาเรียงลำดับขนาด เหมือนขนาดอะตอมเลย อันไหนที่ระดับพลังงานเยอะๆขนาดก็จะใหญ่ เนาะ อ่ะ เรียงเลยค่ะ อันไหนใหญ่ อันไหนเล็ก ใช้หลักเดียวกันเลย ไม่อยากให้จำเยอะ จำเยอะก็จะจำอะไรไม่ได้ อ่ะ ตัวที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ มีถึง สี่ ระดับพลังงาน ก็คือ D D เนี่ยใหญ่กว่าหมู่กว่าเพื่อนเลย ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะเป็น D ถัดมานะคะ ระดับพลังงานเท่ากับ สาม มันมี สอง ตัวก็คือ B กับ C สองลบ วิธีการก็เหมือนเดิม ถ้าระดับพลังงานเท่ากัน ให้เรามาดูที่เลขอะตอม ระดับพลังงานเท่ากัน ดูที่เลขอะตอม เลขอะตอมใหญ่ขนาดจะเล็ก อ่า แสดงว่า สิบหก เนี่ยขนาดจะต้องใหญ่กว่า เวลาเขียนเด็กๆก็จะต้องเป็น C แล้วก็ สอง ลบ อ่า ใหญ่กว่า B ได้แล้วนะ ต่อมาเหลือ A สามบวกกับ E หนึ่งบวก มันจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ สอง แปด เหมือนกัน มันจัดได้ สอง แปด เหมือนกันเลย เราก็เลยต้องมาดูที่ระ เอ่อ ที่เลขอะตอม เอ สาม บวกเลขอะตอม สิบสาม แต่ E บวกเลขอะตอม สิบเอ็ด เลขอะตอมมากจะมีขนาดเล็ก เราก็จะได้ว่า งั้น E บวกก็จะมีขนาดใหญ่กว่า A สาม บวก โอเคไหม สิ่งที่เราจะต้องจำ เราจำแค่ว่า ถ้ามันอยู่คนละระดับพลังงาน อันไหนที่ระดับพลังงานมากกว่าขนาดก็จะใหญ่ แต่ถ้าอันไหนอยู่ระดับพลังงานเท่ากัน เราจะดูที่เลขอะตอม เลขอะตอมมากจะมีขนาดเล็ก เลขอะตอมมากจะมีขนาดเล็ก จำแค่นี้พอเอาชีวิตรอดได้ เดี๋ยวแม่จะส่งข้อความจากในหนังสือ ในหนังสือเขาอธิบายยังไง อ่ะแม่อ่านให้ฟังก็ได้ เดี๋ยวแม่ส่งให้ อันนี้คือข้อความจากในหนังสือนะ ถ้าเราแบบ โอ๊ย อันนี้ยากจังเลยอ่ะ หนูจำไม่ได้ อ่ะ แล้วหนูฟังข้อความจากในหนังสือ เขาบอกว่าขนาดของไอออนนะคะ ในแนวคาบเดียวกัน เขาบอกว่ามีแนวโน้มลดลง เนื่องจากคาบเดียวกัน ทางซ้ายเป็นไอออนบวก ทางขวาเป็นไอออนลบ อะไรวะ ไอออนบวก ไอออนลบ ดังนั้นในคาบเดียวกันจะเล็กลงจากทางซ้ายไปขวาในพวกไอออนบวก และเริ่มโตขึ้นอีกเมื่อถึงไอออนลบ จากนั้นจะมีขนาดเล็กลงจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกัน อันนี้คือข้อมูลเป๊ะเป๊ะเป๊ะจากในหนังสือ แม่อ่านแล้วแม่ก็โอ๊ย เออ เราเอาแบบนี้ไปใช้อ่ะ เราทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องจำเยอะด้วย ไม่ต้องไปจำว่าไอออนบวกไอออนลบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ประเด็นก็คือเวลามันเป็นไอออน หนูจะต้องจัดเรียงแบบไอออนให้ได้ แล้วเราจะเปรียบเทียบได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวมีไอออนกับไม่มีไอออน เราจะเปรียบเทียบกันได้ทั้งหมด โอเค น่าจะได้นะคะ ทีนี้พอหนูทำ เอ่อ พอหนูดูคลิปนี้จบนะคะ มันจะมีแบบฝึกหัดที่หนูสามารถทำได้ หน้าไหนเนาะ หน้าที่ห้า หน้าที่ห้านะคะ ข้อที่จะให้ทำก็คือข้อที่ สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง แล้วก็ ข้อ สาม จุดหนึ่ง ข้อสามเนี่ยแบบปวดหัวกันนางมาก เขาจะบอกอะค่ะว่าวางตำแหน่งตรงไหนอะเราลองทำแต่ถ้าอันนี้แบบมันไม่สนุกอะแม่ดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกแล้วแต่นะคะ ข้อสาม แล้วก็เปิดไปที่ข้อ นี่ทำได้หมดเลย ข้อห้า ทั้งหมดแล้วก็ข้อ หกจุดหนึ่ง ดูเยอะไหม อ่ะ ให้ทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่จะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ เออ เพื่อจะเป็นแนวโน้มในเรื่องอื่นๆ คลิปนี้แค่ ขนาดอะตอมและขนาดไอออน โอเค เดี๋ยวอัดคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำงานนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ